ครับผมเล่าเรื่องราวเรื่องทางเมืองยองนะมีความ ที่ว่าบางคนอาจอาจจะไม่เคยได้เห็นมาก่อนนะแล้วก็บางคนอาจจะเคยเห็นแต่ไม่เคย เคยได้ยินแต่ไม่เคยเห็นวันนี้อีกครั้งนะที่มาถ้าจำได้ผมมาถ่ายทำสารคดีเกี่ยวกับงานงานแต่งงานที่ที่นี่นะผมงานแต่งงานแบบวิถีเจ้ายองเขา วันนี้ ที่เห็นกำลังล้อมรั้วตัวนี้เป็นรั้วไม้นะรั้วไม้ธรรมชาติครับผม รั้วไม้ไผ่นะ แต่ว่าเขาจะเรียกว่ารั้ว อ่า รั้วมันมีมันมีหลายแบบนะรั้วรั้วสลาบรั้วตาแสงหัวฮี่หัวอันนี้หัวจักกับหัวหยังสัตว์เป็นหัวหยังกันไตว่าหยังหัวฮี่หัวสมาธิหัวราชวัตรหัวหยัง หัวหัวตาแสงอะ อ๋อหัวหัวตาแสงเนาะหัวสลาบได้รู้ หัวสลาบได้ที่เลยเนี่ยเนาะ อ๋ออ๋อนี่นี่โอเคละ อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ อ๋อ ก็ถ้าในอดีตนะถ้าใครเคยอ่าทางทางเหนือทางสิบสองปันนา กลุ่มทางเมืองลาวก็มีนะผมผมเคยศึกษาเหมือนกัน อ่าการจะเป็นอ่า เรียกว่าเขยนี่ต้องรู้จักการทำรั้วนะผม อ่าในอดีตเคยเคยชมสารคดีอะไรไม่รู้นะทางสิบสองปันนานี่ <coughs> การแต่งงานเขานี่รั้วเขาเป็นรั้วรั้วไม้โบราณนี่เรียกว่าพังรั้วกันเป็นเป็นแถบๆแล้วแล้วเขาว่ากันว่านี่จะได้จะได้แสดง อ่าอะไรอ่า เขยใหม่นี่ ก็ต้องมาซ่อมรั้วทำรั้วนะหลังจากงานแต่งงานเสร็จอันนี้ก็จริงนะผมอันนี้เรื่องจริง <laughs> เรื่องจริงนะอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ ไม่ไม่ได้เห็นตั้งนานก็เป็นวันนี้นะถึงถึงเป็นรั้วไม้ก็เป็นรั้วธรรมชาติผมชอบแนวนี้นะรั้วธรรมชาติอยู่แถวนี้บ้าน บ้านบ้านแบบชนบทมีต้นไม้ไผ่เขาเยอะนะเขาใช้ รั้วธรรมชาติของเขาอยู่ ก็กันหมูกันไก่กันเป็ดประมาณนั้นนะก็ถือว่าเป็นรั้วธรรมชาติรั้วเก่า แล้วก็รั้วใหม่ <coughs> แต่ว่าตรงนี้นะเขาใช้ วัสดุที่เอามาจากธรรมชาติผม การสานรั้วก็มีหลายอย่าง แถวนี้ก็สานรั้วกันหมดนะดูดูดู อืม วิถีชาวบ้านเขาก็สานรั้วกันหมด เอาวันนี้แล้วอยู่ว่าแล้วอยู่เนาะ ไม่แล้วเนาะ วันหน้าถ้ามีตังค์มาก็ใส่อันหมักอุดเนาะ เออนั่นนะอีก็ได้โอ้ธรรมชาติดี อ่า เรือนหลังนี้ผมเคยมาถ่ายทำหลายปีสมัยเป็นตุบเล็กๆนะยังมีรูปภาพไปดูสมัยก่อนที่พี่มานี่ น้อยๆนี่ น้อยเดิมได้แอะยังน้อยอยู่ก็หา สองหลังนะเดี๋ยวนี้เป็นนะ <coughs> อ่าเป็นเรือนธรรมชาติครับผมชอบ ไม้ก็ไม้ไผ่จากธรรมชาติครับผมก็ใช้แบบ วิถีชาวบ้านเขา ริมทางเล็กๆชุมชนเล็กๆครับผมชุมชน อ่าชุมชนหมู่บ้านของทางเมืองยองอ่าดูบรรยากาศก่อน มีวัวมีควายมีหมูเป็ดไก่หมูหมาเพียบ ถ้ามีหมูกันเล่งหมูกันเดี๋ยวมันเล่งหมูกัน ไก่ก็มีอ่ะ อ๋อ วัวควายก็มีเนาะ อ๋อ อ่า หมูเจ็ดโต อ๋อ อ๋อเขามาขายกัน อันที่ว่าหมูน้อยตังมาขายแล้วนะ โอ้โบราณอยู่นะ อ๋ออ๋ออ๋ออ่าอืมอืม ครับผมหมูที่นี่เขาเลี้ยงแบบธรรมชาติอย่างที่เคยทำนะผม อ่าเดี๋ยว อ่าสารคดีงานแต่งนี่เดี๋ยวถ้าผมลงนี่อาจจะได้เห็น อ่าใครที่ได้เห็นมาก่อนก็จะได้เข้าใจนะประเพณีอ่าวิถีวัฒนธรรมของ อ่าทางกลุ่มจังหวัดชาติพันธุ์เมืองยองผมโบราณตอนนี้มาดู อ่าเขยใหม่สะใภ้ใหม่ล้อมรั้วช่วยกันล้อมรั้วนะผม ก็ครอบครัวน่ารักเป็นครอบครัวเล็กๆวิถีชาวบ้านเขา เดี๋ยวดูต่อ การล้อมรั้วไม้นะผม <coughs> รั้ว เขยใหม่นี่ต้องรู้จักวิธีการล้อมรั้วแบบโบราณอันออกแนวโบราณจริงๆด้วย รั้วก็เป็นรั้วไม้ไผ่รั้วธรรมชาติ <coughs> ไม้นี่ก็มันซื้อก็ไปไปเอาตัดเอากันไม้เนี่ยไม้บกฮะ ไม้นี่นะ เอามันมีโซนกัน <coughs> อ๋อ
มีนาที มาหอยนี่ ดูก็ออกมาเขาแล้วนะนี่มือ มีนาทีมีโซ
อ๋อมีสวนมันเปิ้นเนาะอ๋อไม่ได้ซื้อกันก็เขาว่ามีหลายหลายหลายมันนี่มันใจกัน
ลิมได้พันหนึ่งพันหนึ่ง
ริมในพันหนึ่งอ่ะอ๋อ โอเคโอเค อ๋อ ไม่ก็ได้ซื้อนะถ้ามีสวนนี่อ๋ออ๋ออ๋อ
มีนาที
อ๋อ การทำรั้ว แนววิถีชาวบ้านทางเมืองยองนะผม ช่วยกันล้อมรั้วนะ ฟืนหลัวเขาเก็บไปใช้นะผมตลอดปีที่นี่เขาใช้หลัวใช้ฟืน สุมหลัวดังไฟนะมันยังไม่มีเตาแก๊สไม่มีเตาไฟฟ้าไม่มีอะไรประมาณนั้น ก็สังเกตผมไปถ่ายทำหลายที่ก็จะ ถ้าเวลาเขาทำข้าวครัวในควันขโมงชงเฉงนะบางทีชาวบ้านเขาใช้หลัวใช้ฟืนและดังไฟอยู่ เขาล้อมรั้วกัน ไม่รู้ว่า เอา วิถีชาวบ้านเขาที่เมืองยองนะผมความเหมือนและความแตกต่าง บ้านเขาบ้านเรา